สวัสดีครับผมมาพบกับผม DRIVER Fishing อยู่แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาพามาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ไม่ได้มานานมากแล้วครับไม่ได้มาตกปลานานมากแล้วครับผม ก็ เดี๋ยวจะลืมกันครับ ก็วันนี้ก็ มาตกหน้าดินนะครับใต้สะพานหมายเป็นใต้สะพานนะครับผม นี่ครับข้างบน เป็นใต้สะพานร่มเย็นสบายครับก็ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับวันนี้ก็มาตกเป็นหน้าดินครับมาสามคันนะครับผม ครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันครับผมไป ครับผมสำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ครับก็เป็นเหยื่อ พี เจ นะครับเหยื่อ พี เจ ครับเหยื่อหน้าวันเหยื่อตกปลานะครับผม นี่ครับ ครับเหยื่อผมก็จะ ให้เหนียวเหนียวนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้น้ำรู้สึกว่าไหลแรงครับ ไหลน่าจะไหลข้างล่างแรงนะครับผมก็เลยปั้นเหนียวๆก่อนเพื่อมันที่เพื่อที่มันจะได้ไม่ละลายไวเกินไปนะครับผมให้เหนียวๆแฉะๆนิดนึง ไปเดี๋ยวไป เตรียมตัวตกปลากันครับผม อ่า ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โยนไป ตรงโน้นนะครับนี่ สองคันครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับหนึ่งคันนะครับผม หนึ่งคันนะตรงนี้ เดี๋ยว ไปลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ว่าจะหมานหรือเปล่าครับวันนี้ ไป ครับผมระหว่างที่ รอปลากินเหยื่อนะครับก็ มีเรื่องนึงครับรบกวนเนี่ยครับน้าๆที่มาตกปลานะครับมีขยะเนี่ยครับเอามาแล้วก็ไม่เก็บกันเลยครับนี่ครับโน่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เก็บนะครับ อ่า นี่ทิ้ง มียากันยุงด้วย แต่เอามาได้แต่ว่าไม่เก็บนะครับผม ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเอ่อจิตสำนึกนะครับ ในการตกปลานะครับไม่ได้หมายไม่ไม่ไม่ได้หมายว่า มาตกปลาแล้วจะทิ้งเรี่ยราดอย่างนี้ได้นะครับ คนที่เขาตกปลาที่ รักษาความสะอาดมีเยอะแยะนะครับอย่าให้มันเสียทั้งหมดนะครับผม ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ครับผม อ่า เหยื่อไม้แรกครับเอ่อตรงนี้ ยังไม่มีอาการนะครับเดี๋ยวผม จะลองเข้าไปในกลางๆอ่าข้างล่างใต้สะพานเลยครับเพราะว่าเห็น เห็นเหมือนปลาฉลาดมันขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง ลองตีไปดู เผื่อ น่าจะได้ตัวนะผมว่านะถ้าถ้าปลาฉลาดขึ้นน่าน่าจะได้ตัว มีมีเปอร์เซ็นต์ได้ตัวสูงนะครับ เดี๋ยวไปลอง เปลี่ยนหมายโยนกัน ไป นะครับ ก็ ไม่กินเลยครับ เงียบมากเลยครับ เดี๋ยวลอง ออกไปสำรวจ ดูตรงนู้น ดูฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเดินไป เอ่อเผื่อมานั่งตกชิงหลิวนะครับ ผมว่าน่าจะน่าจะเหมาะนะครับ ตกชิงหลิว เดี๋ยวไป ดูพื้นที่กันก่อนนะครับเผื่อครั้งหน้ามา แต่วันนี้ยังไม่เลิกนะครับ ยังไม่จบไปดูหมายก่อน ไป
Oh no!
ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้อง ได้เวลาสมควรแล้วครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ปลานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ปลาเลยสักตัวนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ เริ่มบ่ายสามแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัวครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ อะไรมากครับ พอดีมี พี่ๆเขามาลงข่ายด้วยนะครับ ผมก็เลยต้อง ต้องหลบครับ เพราะว่า เอ่อ อนุโลมกันครับ เพราะว่าทำมาหากินนะครับผม ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ ผมผมไม่ซีเรียสเรื่อง ได้ปลานะครับผมเอ่อผมก็ ตก มีความสุขครับ ได้มาตกปลาครับ แค่นั้นครับผม ไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาลองดูใหม่ครับผม อ่าคลิปหน้าจะมาชิงหลิวด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ